สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายไวเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตาก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็ใครที่ เจอกับเรื่องที่ไม่ดีก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้นะ สู้ไปด้วยกันค่ะทุกคน น้องตาก็มีปัญหาเช่นกันนะ แล้วก็ พร้อมที่จะส่งพลังงานด้านบวกให้กับทุกคนอยู่เสมอเลยนะคะ วันนี้ตาจะทำหัวข้อนะคะ อวสานอุปสรรคในชีวิตคุณคะ จะมีอุปสรรคอะไรบ้าง ที่จะอวสานและออกไปจากชีวิตคุณนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ Black Cana ค่ะ ตารู้สึกว่าพลังงานของรูนคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่สดใสมากๆนะคะ เหมือนกับมีความเป็นคุณแม่สูง มีความเป็น feminine สูงอะนะคะ เป็นความอ่อนโยน มีความอุดมสมบูรณ์ เหมือนกับคุณอาจจะเพิ่งได้รับข่าวดีหรือว่าได้เริ่มต้นใหม่ อะไรดีๆกับชีวิตอะนะคะ เช่น สมมุติถ้าคุณแบบพยายามคิดบวกในทุกๆวันน่ะ แล้วก็ปล่อยวางบางเรื่องที่มันไม่โอเคอะค่ะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณน่ะนะคะ เรื่องมหัศจรรย์ในที่เนี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องแปลกๆที่แบบว่า อะ อย่างเช่นได้ที่จอดรถถูกไหม อย่างเช่นเวลาคุณไปซื้อของอะ คุณอาจจะอะ แม่ค้าแถมฟรีในบางอย่างมาหรือลดราคา เรื่องแปลกๆอะที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญน่ะนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วพลังงานของคุณจากไพ่ทาโร่ ให้อยากจะบอกเพิ่มเติมว่าอะไรคะ คุณเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห เดท The Empress สุดยอดเลย 8 ไม้เท้า The Chariot ใต้สำรับคือ2เหรียญ ทำไมเสียงของตาเป็นอย่างนั้น ใต้สำรับคืออะไร พลังงานของคุณดีมากเลยอ่ะ คือเหมือนกับ transform แล้วเรียบร้อยค่ะ เกิดใหม่ transformation นะคะ เป็นคนที่ ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่ดีกว่ามากกว่าเดิมอะ เนี่ย อย่างที่ตาบอกเลยเห็นไหม คุณมีความเป็นแม่สูงอะ คุณมีความใจดี เป็นความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สง่างามอะ สง่างามในที่นี้มันหมายความว่าคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาแบบไหน ไม่ว่าคุณจะแบบเป็นคนยังไงอะ แต่คุณมีจิตใจที่สง่างามอะ มีจิตใจที่ดีนะคะ แล้วก็เหมือนกับมันอาจจะเกิดเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นกับคุณที่ให้คุณได้โยกย้ายตัวเองอะ ไปอยู่ที่ทำงานใหม่ก็ได้นะ หรือไปอยู่สถานที่ใหม่ๆ อาจจะแบบออกมาทำงานกรุงเทพ ไปทำงานต่างจังหวัดก็ได้นะคะ สำหรับบางคนน่ะ อาจจะเป็นคนต่างประเทศที่มาดูคลิปน้องตา หรือคุณอาจจะปรารถนาที่จะไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณรักษาระดับพลังงานของคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนกับคุณกลับไปเป็นคนที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งอะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะตายแล้วเกิดใหม่อะ ในโลกของจิตวิญญาณอะ คุณอาจจะ ทุกข์ ก็คือคิดซ้ำคิดวนในเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอะ อดีตที่มันไม่โอเคอะ ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่คุณได้ฆ่ามันตายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสารอะไรคุณได้ฆ่ามันตายไปแล้ว แล้วเกิดใหม่เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ทันทีเลยอะ เรียนรู้อะไรก็ก้าวหน้า ทำอะไรก็ก้าวกระโดด แล้วตอนนี้ โฟลว์มากๆในเรื่องของระดับพลังงานนะคะ อาจจะอยู่กับธรรมชาติเยอะขึ้น อาจจะ พยายามปล่อยวางเรื่องที่ไม่ดีวางไว้ตรงนั้นน่ะ อารมณ์เหมือนประมาณว่า สมมติว่าถ้าณเวลานี้สำหรับบางคนน่ะนะคะ ที่ยังรู้สึกว่ายังมีบางเรื่องที่ยังไม่ได้ปลดล็อกอะ คุณอาจจะลองถอดบางอย่างออกก่อน ก็คือว่า ชื่อของคุณเอาไปวางไว้ข้างๆนะคะ ข้างๆตัวนะ ร่างกายของคุณ ความรู้สึกความคิดของคุณ นะคะ ถอดออกไปให้หมด ผู้หญิงผู้ชายไม่มี แล้วก็ทำความเข้าใจจิตของคุณซิว่ายังเหลืออะไรอีกบ้าง นะคะ ที่คุณ ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ปลดล็อก เรื่องนั้นแหละ คุณจะหามันเจอ คุณลองวางข้อ จำกัดความ ที่คุณรู้สึกว่าฉันเป็นคนนี้ ฉันใช้ร่างกายนี้อยู่ กรอบอะไรที่คนอื่นบอกคุณก็ได้ หรือคุณจำกัดกรอบให้กับตัวเองก็ได้อะค่ะ ลองวางกรอบนั้นลงก่อนนะคะ แล้วคุณจะปลดล็อกได้บางเรื่องมากขึ้นแน่นอนนะคะ แต่พลังงานของคุณน่ะโคตรดีเลยค่ะ ตายแล้วเกิดใหม่อุดมสมบูรณ์ทันที และพุ่งไปข้างหน้าเท่านั้นไม่หยุดแน่นอน สำหรับคนแรนดอมนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันว่า อวสานอุปสรรคในชีวิตคุณเนี่ย จะอวสานเรื่องอะไรบ้างคะ ดูสิ อวสานของแท้เลยค่ะ 6ไม้เท้าอ่ะ ชนะแล้วค่ะ ตบมือค่ะ กดกระดิ่งให้1ที อวสานของแท้จ้ะ The Hangman เห็นไหม 7ถ้วย ให้ดูไพ่ชัดๆ นี่ The Hangman นะคะ เห็นไหม อวสาน ถึงแม้ว่าดาบเล่มนี้มันจะเล็กเนี่ย จิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะ อย่างเงี้ย อีกใบหนึ่งนะคะ เห็นไหม ไพ่ของคุณ สับแล้วสับอีก เก็บอันนี้ไปเลยแล้วกัน สับแล้วสับอีกก็ขึ้นมาอยู่ดีนะคะ อวสานแล้วค่ะ เรื่องที่ไม่ดีอ่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณอดทนรอคอยมาอยู่นะ เรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันรอมานานแล้วนะ มันจะได้เมื่อไหร่นะ เรื่องที่คุณฝันไว้นะ คุณจะได้รับชัยชนะไหมนะ คุณจะชนะ นี่ก็ไพ่แห่งชัยชนะ นี่ก็ไพ่แห่งชัยชนะ เพราะคุณต่อสู้มาตลอด ไม่หยุดที่จะเปลี่ยนตัวเอง ไม่หยุดที่จะเปลี่ยนความคิดให้เป็นความคิดที่ดี ไม่หยุดที่จะใจดีกับตัวเองเลยอ่ะ คุณสุดยอดเลยอ่ะ คนบางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า การใจดีกับตัวเองคืออะไรอ่ะ เช่น อันเนี้ยอาจจะได้ยินบ่อยๆ เวลาทำอะไรพลาดนิดนึงก็บอกว่า แม่งเอ้ยโง่จังเลย ทำไมฉันโง่แบบนี้ อันเนี้ยเขากำลังย้ำกับตัวเองว่าเขาเป็นคนแบบนั้นน่ะ แล้วมันส่งลึกลงไปข้างในเลยนะ แล้วก็จะดึงดูดสถานการณ์หรือเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นอีก เพื่อให้คุณด่าตัวเองอีก หรือคุณว่าตัวเองอีก อย่างเงี้ย แต่คุณน่ะไม่ใช่อ่ะ คุณใจดีกับตัวเองด้วย เวลามีเรื่องผิดพลาดอ่ะ คุณจะไม่โทษตัวเองแล้วอ่ะ คุณจะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ เริ่มใหม่ แล้วคุณก็ใจดีกับคนอื่นได้ด้วย ถามว่า อวสานเรื่องที่มันไม่โอเคอะ เพราะจิตของคุณมันได้เปลี่ยนไปแล้วอะนะคะ พลังงานของคุณเปลี่ยนไปแล้ว เป็นคนที่แบบ พร้อมที่จะเอาชนะ มันถึงเวลาที่จะได้รับบางเรื่องอะ เรื่องที่คุณรอคอยอะ ความฝันที่คุณอยากจะมีอะไรอะ เงิน เอาไปซื้ออะไรบ้าง7ถ้วยอะ อาจจะมีน้อยกว่า7ก็ได้ หรืออาจจะมีมากกว่า7แต่คุณฝันไว้ ชีวิตฉันจะเป็นแบบไหน คุณเห็นภาพตัวเองแล้วนะคะ ว่าสมมุติ ถ้าฉันได้สิ่งนี้มา มันจะดีสักแค่ไหนนะ คุณจะยิ้มได้กว้างมากแค่ไหนนะ แล้วคุณจะหัวเราะได้กว้างมากที่สุดเท่าไหร่นะ อันเนี้ยมันคือการที่คุณสร้างภาพจินตนาการว่าคุณเป็นคนนั้นแล้วอะนะคะ เรื่องที่คุณรออยู่ เรื่องที่คุณฝันอยู่ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะแล้วนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วและชนะทุกอย่างด้วยค่ะ สุดยอดเลย แล้วอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ คุณเหมือนคนที่แบบว่าชอบเปรียบเทียบอันนี้นะคะ คุณเหมือนคนที่แบบว่าคัดแยกขยะเป็นอะ เช่น ใครพูดลบๆกับคุณเนี่ย อันนี้มันคือของเน่าเหม็นถูกไหมคะ เป็นขยะเน่าเหม็น คุณก็จะไม่ปล่อยให้มันมาส่งกลิ่น หรือ ให้ขยะอันเนี้ย คุณจะไม่ปล่อยให้มันมาส่งกลิ่น เราเข้าไปในจิตใต้สำนึกอะ คุณจะเอาไว้ตรงนั้นอะ คุณจะมีกำแพงกั้น พลังงานด้านลบ หรือคำพูดที่ไม่ดีจากคนอื่นน่ะ ส่วน คัดแยกขยะอีกแบบนึงก็คือว่าใครชมคุณ คุณก็รับเลย สมมุติถ้าเป็นตัวคุณแต่ก่อนนะ อย่างเงี้ย สมมุติว่าคุณไปกับเพื่อนคุณแล้วคุณไปช้อปปิ้งถูกไหมคะ แล้วคุณก็ลองเสื้อแบบนี้เลย คุณคนแต่ก่อนน่ะ เวลาเพื่อนชมว่า เฮ้ย เหมาะกับเธอจังเลย สวยจังเลยอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก มันดีเหรอ มันโอเคเหรอ คุณยังไม่มั่นใจ คุณยังรู้สึกไม่มั่นใจ ยังขาดความมั่นใจ แล้วก็ไม่ยอมรับทันทีว่า เออ ฉันสวย แต่ตอนเนี้ย คุณตอนเนี้ย คือคนที่ทั้งมั่นใจ แล้วก็บอกว่า ขอบคุณนะ ฉันสวยอยู่แล้วจ้ะ อย่างเงี้ย การที่เราพูดแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเราแบบ เออ ฉันเย่อหยิ่ง หรือฉันแบบ มั่นใจเกินร้อยนะ แต่มันคือสิ่งที่คุณเป็นแล้วคุณทรงพลังอะ ในสายตาของคนอื่นด้วยนะ สำหรับในสายตาของบางคนเนี่ย ที่เขาอาจจะคิดว่า ทำไมคุณถึงไม่ถ่อมตัวเลยนะ มันก็คือสิ่งที่เขา ถูกสังคมหรือคนอื่นบอกว่า เราจะต้องถ่อมตัวอยู่เสมอ เช่น สมมุตินะคะ ตอนเด็กๆนะ เราจะต้องฝึกแสดงสีหน้าแต่เด็กๆเลยนะว่า เวลาคุณเป็นเด็กอะแล้วพ่อแม่คุณพาคุณไปไหนอะไปพบญาติหรือว่าไปพบคนที่คุณไม่รู้จักที่เป็นญาติกันน่ะ พอลงจากรถปุ๊บ ทำหน้าดีๆหน่อยทำหน้าดีๆหน่อย คุณเห็นปะ ว่าเราจะต้องฝึกถ่อมตัวมาตั้งแต่เด็กอะ เราทำหน้าไม่ดีก็ไม่ได้เราต้องทำหน้าดีๆอะค่ะทุกคนคุณเห็นไหมแต่คุณคนนี้คือคนที่แบบว่าใช่ฉันสวยมากเธอขอบคุณนะฉันเหมาะมันเหมาะกับฉันมากเลยฉันเอาตัวนี้แหละอย่างเงี้ยเป็นดั่งเซเลบน่ะ เซเลบในแบบของคุณด้วยนะ สวยในแบบฉบับของคุณนะไม่ว่าคุณจะหุ่นรูปร่างแบบไหนนะคะไม่ว่าคุณจะมีหน้าตาอย่างไรอะ ขอแค่คุณมั่นใจอะ คุณก็ทรงพลังโคตรๆแล้วค่ะเนี่ย ชนะ ผ่านมันไปได้ทุกอย่างอวสานจบชีวิตที่ไม่ดีไปพบเจอกับชีวิตที่เป็นมุมกลับละ เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะแต่คุณคนนี้รู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณได้แน่นอนนะคะแล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ สี่ถ้วยเห็นไหม มีตัวเลือกเยอะไปหมด ราชินีถือถ้วยสุดยอดเลยอะ เด็กถือไม้เท้า ราชาถือเหรียญ โอ้โห9เหรียญจ้า ใต้สำรับคือสเตรนนะคะเอาออกไว้ตรงนี้ก่อนนะ ตารู้สึกว่า คุณน่ะ จะมีแบบ ชัยชนะอันนี้ของคุณน่ะ มันอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีตัวเลือกไว้ในใจมันอาจจะเป็นเป้าหมาย นะคะ วัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตของคุณว่าคุณอยากจะทำให้เรื่องนู้นเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆอ่ะคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาเพราะว่าคุณได้ตื่นรู้เป็นแบบคนที่ ใช้ใจในการดำเนินชีวิตอะนะคะคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขต่อไปนี้เลยนะ มีความสุขมากๆเลยกับตัวเอง คือ self-care รักตัวเอง รักคนอื่นได้ด้วยมีพลังงานที่เป็น higher อยู่สูงๆแล้วนะคะคือผ่อนปลนกับตัวเองได้บางเรื่องไม่ต้องเป็น fix ตลอดเวลาหรือไม่ต้องเป็น perfectionist นะคะ สมมุติถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่า ตรงนั้นต้องวางตรงนี้ จะต้องทำอะไรเวลานี้เท่านั้น คุณก็จะลองแบบผ่อนปลนกับตัวเองบ้างแบบ จะไม่ต้องแบบ กดดันตัวเองเยอะในบางเรื่องอะ แล้วคุณก็จะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนอะนะคะ บางเรื่องอะมันไม่ต้องฟิกมากค่ะทุกคน มันจะทำให้คุณกดดันในตัวเอง แล้วมันก็จะไม่สนุก เน้นว่านะคะ เน้นว่าสนุกเข้าไว้ เน้นว่า เนี่ย เน้นว่าทำตัวให้เหมือนเด็กๆนะคะ อยากจะเริ่มต้นอันนู้นอันนี้ใหม่ๆ นะคะ อันเนี้ยเขาก็เหมือนกับ เอาดอกไม้มาติดพลาสเตอร์ฝาผนังอะนะคะ เนี่ยอารมณ์เหมือนประมาณว่าทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันบ้างอะนะคะ คุณ มี passion ต่อไปเนี้ยคุณจะมี passion เพราะคุณจะได้ฝันของคุณให้กลายเป็นจริงละ แล้วคุณก็จะไปเปิดร้านของตัวเองก็ได้นะ ร้านที่คุณได้ขายของที่คุณรักคุณชอบ หรือเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่เป็นของคุณน่ะ ถ้าคุณถามว่า มันจะอวสาน มันจะหมดสิ้นอุปสรรคของคุณแล้วไหม ตาก็อยากจะบอกว่า อุปสรรคอะ มันก็อาจจะมีมาเรื่อยๆเพื่อทดสอบคุณแต่ คุณจะไม่มองเห็นว่ามันคืออุปสรรคที่มันใหญ่มากๆอะค่ะ เพราะคุณเจ็บมาเยอะ คุณผ่านมาเยอะ แล้วเรื่องทุกเรื่องอะ คุณนำเรื่องเหล่านี้มาเป็นบทเรียนได้อยู่แล้ว มันทำให้ทุกวันนี้คุณแกร่งขึ้นก็คือ สเตรนจ์ถูกไหมคะ คุณแข็งแกร่งขึ้นละ ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไร คุณจะมองว่ามันเป็นมดอะ เป็นมดหลายๆรูปแบบ เป็นมดหลายๆพันธุ์ที่คุณก็แค่จะต้องก้าวข้ามไป ไม่ต้องเหยียบ ถูกไหมคะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นเนี่ย เป็น9เหรียญอะ ทั้งคิงถือเหรียญ ทั้ง9เหรียญ คนที่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีเห็นเหรียญที่ห้อยมาอยู่ไหมคะ คือคนที่รู้สึกมั่นใจกับชีวิตในอนาคตของคุณหรือเนี่ย ในเร็วๆนี้ที่เรื่องบางเรื่องมันกำลังจะอวสานไปจากชีวิตของคุณแล้วนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะคุณแข็งแกร่งมากขึ้นละ เพราะคุณผ่านเรื่องที่ไม่ดีมาอย่างต่อเนื่องแล้วทำให้มันรู้สึกว่าชินชามากขึ้นแล้วอะค่ะ แล้วก็ ถ้าถามเรื่องเงินน่ะ จะมีเงินมากกว่านี้ไหม คุณเห็นไหมว่า คุณน่ะอยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะ แต่คุณอาจจะยังไม่ถึงเวลานะคะ คุณอาจจะทำบางเรื่องศึกษาบางเรื่องมาอยู่ เพื่อที่รอคอยวันที่มันจะจบสิ้นน่ะ วันที่คุณจะได้กลายเป็นคนใหม่ ที่จะมีธุรกิจ ที่จะได้เริ่มต้นลงมือทำธุรกิจขนาดเล็กของคุณ อาจจะแบบเป็นงาน ฟรีแลนซ์ก็ได้ นะคะ ธุรกิจในที่นี้ตาก็ไม่ได้บอกว่ามันอาจจะต้องเป็นบริษัทใหญ่ๆ หรือมันจะต้องเป็นโครงการอะไรใหญ่ๆก็ได้อะนะคะ มันอาจจะหมายถึงว่าคุณ อยากจะออกมาสร้างตัวตนในแบบของคุณ การค้าขายในบางเรื่อง การสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วเงินก็มีมากขึ้นแน่นอนนะ 9 เหรียญนะคะ พร้อมกับสเตรนจ์นะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ ถ้าคุณถามว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นไหม คุณจะได้เลื่อนขั้นแน่นอน หรือถ้าคุณบอกว่าคุณไม่อยากทำงานประจำละ อยากจะออกมา มันจะมีเส้นทางไหนไหม ที่คุณจะสามารถสร้างรายได้ ให้คุณถามกับตัวเองเยอะๆนะคะ อย่างที่ตาเน้นย้ำอยู่เสมอ ตอนเด็กๆ คุณโดนดุว่าอะไรมากที่สุด และปัจจุบัน คนมาปรึกษาเรื่องอะไรกับคุณมากที่สุด เรื่องนี้ มันคือพรสวรรค์ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเอามาปรับใช้ได้ด้วยนะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ ดีมากๆเลยนะ เอาสเตรนจ์มาไว้ตรงนี้นะ เนี่ย เด็กถือถ้วย ไซส์แบบ มีเซนส์อยู่แล้วคุณเนี่ย อัศวินถือดาบ The Devil Judgment โอเค ใต้สำรับ 2เหรียญของคุณเห็นไหม โอเคค่ะ ตารู้สึกว่า คุณเก่งอยู่แล้วเนาะ ปกติอัศวินถือดาบจะเป็นคนที่ใจร้อนถูกไหม แต่อันเนี้ยเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาอย่างที่ตาบอกอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณอาจจะยังรู้สึกว่ายังมีความรู้ในบางเรื่อง ยังไม่มีความมั่นใจในบางเรื่องมากพออะ แต่ไพ่บอกว่าคุณน่ะทำธุรกิจได้นะ คุณก็เลยอะ เดี๋ยวฉันจะไปเรียนรู้เรื่องธุรกิจเพิ่มเติม หรือว่าจะไปเรียนรู้ดูซิว่า ฉันชอบดูอะไรบ่อยๆ แล้วฉันมีความรู้เรื่องอะไรอยู่ คุณอาจจะไปเกาตัวเองว่า เช่นร่างหลักสูตร สมมติถ้าคุณปรารถนาเป็นโคชชิ่งนะคะ คุณอาจจะร่างหลักสูตรว่า คุณจะเขียนหนังสือก็ได้นะ หรือคุณจะ ขายคอร์สก็ได้ แล้วก็ร่างหลักสูตรดูซิว่าคุณจะเอาอะไรไปสอนพวกเขาอ่ะ คุณก็จะขมักเขม้นเห็นไหมคะ มันจะมี ช่องทางเพิ่มขึ้นมาหาคุณแน่นอน เพราะคุณจะเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่างที่ตาบอกว่าให้ระวังในเรื่องของการใช้สมองมากเกินไป บางเรื่องก็ให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าไปใจร้อนแบบ วันนี้จะอ่านหนังสือให้หมด10เล่มอย่างเงี้ย มันก็ใช้สมองเยอะเกินไป สมองก็อาจจะล้าได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนที่อาจจะรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ที่เป็น toxic บ้างนะ สำหรับบางคนคนใกล้ตัวก็ได้อะนะคะ หรือสิ่งที่เป็นอุปสรรคในตัวของคุณน่ะ คือคนใกล้ตัวเขาไม่ค่อย เข้าใจคุณในบางเรื่อง หรืออาจจะมีบางพลังงานที่ คุณโดดเดี่ยวอะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเข้ากับคนอื่นไม่ได้ หรือคนอื่นคุยกับคุณไม่รู้เรื่องอะค่ะ คุณมีครอบครัวทางด้านจิตวิญญาณนะ ถ้าคุณเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ หรือคุณมี จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตัวเองอยู่ละจิตใต้สำนึกอะคุณสามารถคุยกับตัวเองให้บ่อยมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ปลดล็อกบางเรื่องได้ง่ายขึ้น คุณเห็น Judgment ใบนี้ไหม มันเหมือนว่าหน้าต่างของคุณมันเปิดออกแล้วอะค่ะ คุณจะไปเจอโลกที่สดใสมากกว่าเดิม อุปสรรคในชีวิตที่แต่ก่อนมันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆค่ะ ต่อไปเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่เล็กลงเรื่อยๆ หดลงเรื่อยๆ เพราะว่าคุณจะไปโฟกัสกับการหาความรู้ดีกว่า การหารายได้เพิ่มขึ้นมาอุดรอยรั่วเนี่ย การเงินของคุณมันจะโฟลว์มากขึ้นถูกไหมคะ คุณจะมีเงินมาใช้จ่ายมากขึ้น จัดสรรเส้นทางทางด้านการเงินของคุณให้เป๊ะปัง นะคะ ถ้าเรามีแผนการใช้ชีวิต ในเรื่องของการเงิน เป็นการใช้เงินแบบมีระบบแบบแผนน่ะ ยังไงอนาคตของคุณน่ะ ก็จะมีเงินยั่งยืนนะคะ แล้วเก็บกินได้ด้วยนะ คือเอาเงินไปต่อเงิน เอาเงินไปทำงานให้เรา แม้ว่าเราจะนอนอยู่เงินก็ไปทำงานให้เรา ก็คือการเล่นหุ้นถูกไหมคะ อันเนี้ยก็คือการวางแผนการใช้ชีวิตเพิ่มเติม ในเรื่องของการเงินได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนที่คอยนินทาคุณคิดไม่ดีกับคุณ ถ้าคุณไม่ได้ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้น ก็คือการคัดแยกขยะอย่างที่น้องตาบอกถูกไหมคะ ถ้าคุณไม่ปล่อยให้ขยะ มันส่งกลิ่นเข้ามาในใจคุณ คุณก็จะไม่ได้รับเรื่องเหล่านั้นมา ใครพูดใครได้ เขาพูดเขาก็ได้ขยะไป คุณไม่ได้ขยะมาไว้ในใจ ก็ปล่อยให้เขาพูดไป ต่อไปนี้ ก็อวสานสักทีอุปสรรคนะคะ อุปสรรคที่มันรู้สึกว่ามันใหญ่ด้วยนะ แต่มันจะกลายเป็นเล็กลงอะ ถึงแม้ว่าคุณจะเจอกับมันอีกอะ แต่คุณน่ะเก่งแข็งแกร่ง ร้องไห้ก็จะยิ้มนะคะ ล้มกี่รอบก็จะลุกขึ้นมาได้เสมอ เพราะคุณคือคนที่มีเซนส์ คุณอย่างรู้ คุณทั้งฉลาด ทั้งมีภูมิปัญญา คุณจะดึงความรู้ จาก เขาเรียกว่าโอโซอะ จิตวิญญาณดั้งเดิมของคุณ มาใช้ในโลกใบนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ถึงเวลาที่ จะถูกพิพากษาจริงๆ <laughs> ถึงเวลาที่จะอวสานอุปสรรคในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือไพ่ทาโร่ของคุณ แล้วเรามาให้ไพ่ ยานโลกอวยพรให้กับคุณเพิ่มเติมนะคะว่า ไพ่ยานโลกอยากจะอวยพรให้คุณว่าอะไรคะ เนี่ย มีพลัง สุดยอดเลย ฟื้นฟู โห บุญส่งถึง คุณเห็นไหมคะ อวยพรของแท้เลยค่ะ ตัดขาด ตัดขาดกับปัญหา toxic แน่เลย อยู่ใกล้ๆกันนะ อยู่ตรงกันเลย กำเนิดค่ะ โอเค ใต้สำรับคือฤกษ์งามยามดีนะคะ ตารู้สึกว่าไพ่ยานาโลกอยากจะอวยพรให้กับคุณ นะคะ ในเรื่องของการที่คุณจะมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้น ประหนึ่งว่า จงพัฒนาจิตของลูกนะคะ จงพัฒนาจิตของคุณให้มีความเข้มแข็ง ให้มีจิตที่แข็งแกร่งมากขึ้น อย่าไปฟังคำพูดของคนอื่นมากนัก รักตัวเองให้ได้เยอะมากขึ้น สนใจคนอื่นให้น้อยลง และฟื้นฟู คุณกำลังจะได้รับการฟื้นฟู คุณกำลังจะมีพลัง นะคะ มีพลังแห่งไฟ ถูกฟื้นฟูเข้ามาในใจ เติมไฟให้กับตัวเอง และ บุญกำลังส่งถึงคุณแล้วค่ะ สุดจะว้าวมากๆ สิ่งที่คุณได้แบบไปอธิษฐานขอพร คุณไปกรวดน้ำ ไปแผ่เมตตา กรวดน้ำแห้ง หรือสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่ กำลังส่งถึงคุณแล้ว สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณให้ตัดขาดจากเรื่องที่ไม่ดี เพื่อที่จะอวสานคุณเห็นไหม อวสานที่แท้ทรู อวสานอุปสรรคในชีวิต และกำเนิด เกิดใหม่ เป็นคุณที่เป็นพลังงานของคุณว่าคุณได้เกิดใหม่ได้ทรานส์ฟอร์ม คุณจะถูกอุปถัมภ์ดูแล อุ้มชูคุณเหมือนลูกรักนะคะ จากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณได้อยู่ในลู่ทางที่มันโอเค ให้คุณได้เจอกับฤกษ์งามยามดีในชีวิตน่ะ สุดยอดเลย แล้วตาขอจบด้วย นะ ยิ่งเปิดยิ่งมีความสุข ขอจบด้วยไพ่นางฟ้าค่ะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ มี Assertive ค่ะ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกกับคุณว่าให้ลงมือทำและก้าวต่อไป ชัดเจนในเส้นทางของคุณ คุณเก่งอยู่แล้วนะคะ จง หยิบไม้กายสิทธิ์มาขับเคลื่อนชีวิตค่ะทุกคน โบยบินไปเลย In the near future นะคะ สุดยอดเลย The situation will improve และ Perfect timing สุดยอดเลยค่ะ อนาคตอันใกล้อันเนี้ย เห็นไหม คุณจะได้พบเจอกับ จุดจบของสิ่งที่ไม่ดีละ แล้วสถานการณ์ต่างๆมันกำลังดีขึ้นต่อเนื่องกันสุดๆ อวสานอุปสรรคในชีวิตของคุณและ ก้าวไปสู่จุดที่ได้โบยบินไปถึงสิ่งที่มันจะดีมากขึ้นในชีวิตที่คุณจะได้รับ ถึงเวลา perfect timing ค่ะ สุดยอดเลยอ่ะ คนที่มาดูแรนดอมเนี้ยตาดีใจด้วยนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่แบบ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีมากๆ รักตัวเอง มั่นใจตัวเอง แคร์คนอื่นให้น้อย รักตัวเองให้มาก นี่คือคุณนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งนี้นะคะ คือการอวสานถึงตอนจบละ สิ่งที่ไม่ดีไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่า ที่รอคอยคุณอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ